ไม่ติดใช่ไหม มีแบตไหม ไม่มีแบตแบตเสื่อม ลองเปลี่ยนแบตดูสิ รถคุณตานะครับ บ้านโคกเบงนะครับนี่ ไม่มีแบตนะครับยังไงก็ไม่ติดนะครับตระกูล Wave 110i นะครับ อาจจะติดก็ติดอย่างว่านะครับบิดก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับเนื่องจากว่าไม่มีแบต แบตไม่มีกำลังไฟที่จะดึงปั๊มติ๊กนะครับ เดี๋ยวมาดูคันนี้ก่อนผมว่าเป็นกับแบต แกบอกว่าไม่ได้ใช้แบตมาเป็นปีก็ยังใช้ได้ ไม่เห็นจะเป็นอะไรนะครับ แต่สำหรับผมนะครับว่าไม่ใช่นะครับ แบตนี่สำคัญนะครับ รถหัวฉีดนะครับ นี่ ขี่แบบไม่มีไฟ มาเกือบปีแล้วนะครับแกว่าไม่น่าจะเกี่ยวกับแบตนะครับแต่ตอนนี้นะครับดับเลยนะครับ เถียงกันอยู่ยกใหญ่นะครับ มันต้องใช้แบตนะทีเนาะ รถหัวฉีดไม่มีแบตเคยจะได้นี่
กินก่อนเลย
ถอดมา ชึบโอ้
150 กว่าบาท
ใส่เบิ้ง
มึงให้ยาน้อยกว่าแม่ อ๋อเอ้ย
แกบอกว่าไม่มีไฟนะครับแบตเตอรี่แต่ก็ยังใช้ได้มาเป็นปีนะครับ แต่ตอนนี้นะครับดับสนิทนะครับ ลองดูสิ ไม่มีแบตมันจะ
กูจะใส่กองนะ
ใส่มา เปิดกุญแจ ปิดเปิดไหม
ว่ามาแล้วมึงจะเอาได้อะไร
ปั๊มติ๊กทำงานแล้วเอาฮึ นี่โอเคนะครับ แรกๆนะครับแบตเตอรี่มันดีนะครับใช้ไปใช้มาแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ แต่ก็ยังใช้ได้สักพักหนึ่งนะครับ พอถึงเวลานะครับมันดับไปเลยนะครับเนื่องจากว่าไม่มีแบตเตอรี่นะครับ นี่นะครับ ใส่แบตไปใหม่นะครับทึ่งเดียวนะครับแต่ก็ติดนะครับผม โอเคนะครับ มันต้องมีไฟเลี้ยงนะครับนี่ Wave 110i นะครับเนื่องจากว่าเป็นหัวฉีดนะครับ ตระกูลไอนะครับยังไงก็ต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ